อยู่ที่วัดตะเคียนนะครับ บางคูเวียงบางกรวยนนทบุรีครับ ครับ หอยทอดผัดไทย นะครับ โอ้นี่ขนมเบื้องขนมเบื้อง โอ้น่ากินมากเลยนะครับ ของเชื่อมของหวานนะครับโหน่ากินมาก นี่เป็นร้านเก่าแก่เจ้าเก่านะ ในเรืออีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ผัดไทยร้านผัดไทยนะครับร้านนี้ร้านดังเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่มีเยอะแยะหลากหลาย น่าจะอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับเนี่ยอย่าลืมแวะมานะเนี่ยขนมไทยโบราณตายาย เนี่ยดูยายทำเนี่ยนี่โอ้นี่ฟักข้าวนี่ฟักข้าวนี่ โอ้สวยมากเลย ข้าวแต่นเนี่ยข้าวแต่นน้ำแตงโม น่ากินมาก ทำกันสดๆ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดตะเคียนนะครับ วัดตะเคียนมีตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ นี่ครับวัดตะเคียน บางคูเวียงนะครับบางคูเวียงบางกรวยนนทบุรีครับ ครับ วัดตะเคียนด้านในก็จะมีตลาดน้ำนะครับ นี่ ตลาดน้ำวัดตะเคียน เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไป ชมด้านบนกันครับ นี่ อยู่คลองบางคูเวียงครับเนี่ย ตลาดน้ำวัดตะเคียน ครับเดี๋ยวเราจะ ข้ามไปชมด้านนู้นกัน นี่ครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนครับนี่ บรรยากาศตลาดน้ำวัดตะเคียน นี่ครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับนี่ อยู่ที่วัดตะเคียนนะครับบางคูเวียงบางกรวยนนทบุรีครับ ครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่หน้าวัดตะเคียนครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียน ครับอยู่ในวัดตะเคียนครับ บางกรวยบางคูเวียงนนทบุรี นะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ นี่ครับเราก็ อยู่ที่หน้าวัดตะเคียนแล้วนะครับเนี่ย ที่เรา ถ่ายที่บนสะพานนี่เราก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ เป็นที่จอดรถ ครับตอนนี้เรามาเดินต่อนะครับ ครับคลิปที่แล้วเรา เดินไหว้พระคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเดินตลาดมานะครับ นะครับแล้วก็เดินเข้ามา นี่ครับก็จะมีของขาย หลากหลายมีเครื่องพระเครื่องอะไร นะ <laughs> หาทางออกไม่เจอ <laughs> นี่ครับเมื่อกี้เราก็ มาไหว้พระแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินตลาดบ้างนะครับ เนี่ยร้านขายของ ก็จะมีขายหลากหลายนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแต่ตรงนี้ไปเลยนะ มันมีขายของเยอะแยะมีกาแฟร้านกาแฟนี่ครับ เดี๋ยวจะเริ่มเดิน แต่ตรงนี้เนาะ นี่ครับมีพวกตุ๊กตาแก้ชงนะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ <coughs> ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ เน้น ร้านไหนร้านหนึ่งนะ ไม่เน้นร้านอะไรร้านหนึ่งเนี่ย ดูของครับ <coughs> ของน่ากินมาก ตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ นี่อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ <coughs> บนบกนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับข้าวโพด นี่อันนี้เป็นร้านขายของฝากต่างๆนะครับ นี่ เราก็ดู บรรยากาศรวมๆไปนะ ตรงนี้ร้านทอดมันของกินของดองขนมขนุน นี่ครับ ของชาวบ้านชาวบ้าน พืชผักผลไม้ มีทุกอย่างครับ นี่อันนี้เป็นพวกยาดมต่างๆนะครับ ยาดมต่างๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โซนนู้น อันนี้ก็เป็นดอกไม้ดอกไม้สวยๆเนาะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันครับ นี่อันนี้เป็นโซนพวกพืชผัก เดี๋ยวเราจะเดินไล่ไปนะ เดี๋ยวไปดูริมน้ำมั่ง นี่ครับตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ นี่ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนี่ครับ แวะมาตรงนี้หน่อย <laughs> นี่ครับตลาดน้ำวัดตะเคียน นะ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อ <laughs> นี่ อ๋อนี่ครับนี่ป้ายก็มีอยู่นี่เนี่ยแอดมินไม่เห็น <laughs> เนี่ยตลาดน้ำวัดตะเคียนโหดูมะละกอนะ โอ้ นี่ครับเป็นผลไม้โอ้ผลไม้ โอ้ เยอะแยะเลยนะครับ มีฝรั่งมีส้มมีแก้วมังกร นี่ร้านขนม หมูสะเต๊ะ นี่อันนี้ขวามือก็ไปทางนู้นเดี๋ยวเราค่อยเดินวนเอานะ เดี๋ยวเราลองไล่ทางนี้ก่อนดีกว่า นี่อันนี้เป็นร้านหอยทอดผัดไทย นะครับ โอ้นี่ขนมเบื้องขนมเบื้อง โอ้น่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดิน นี่ เราเดินออกมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไล่ไปทางนู้นเนาะ นี่ โอ้นี่ โอ้นี่อันนี้เป็นพวกของเชื่อมของหวาน ครับ ของเชื่อมของหวานนะครับโหน่ากินมาก นี่เป็นร้านเก่าแก่เจ้าเก่านะ เป็นร้านเก่าแก่ นี่เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อน นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่เป็นร้านกาแฟก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ครับ อันนี้ขายมานานแล้วนี่
ไม่นี่เป็นกล้องเหรอที่ถือไว้เนี่ยกล้องเหรออ๋อแล้วมันต่อเข้าโทรศัพท์จริง
อ๋อ
เป็นซิมนะมัน
ไม่ครับเป็นกล้องเลย
เป็นกล้อง อ๋อเดี๋ยวเราไปโหลดเข้าคอมเข้า
นี่ครับเป็นร้านกาแฟครับกาแฟโบราณนะครับ นี่ขายอยู่ในเรือนะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนเนี่ยมาเที่ยวได้นะครับเสาร์อาทิตย์ นี่ครับนี่ดูโอ้โห นี่แล้วมีขนมอร่อยๆนะครับ นี่ขายอยู่ในเรือนะครับตลาดน้ำวัดตะเคียนนี่ก๋วยจั๊บเนี่ยก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ โอ้ โอ้อันนี้ก็เป็นอาหารร้าน ผัดไทยอาหารตามสั่งเนี่ยเดี๋ยวคิวรอยาวเลย นี่
แม่หนูเรียกแม่แอบมองเนี้ยได้แต่ว่าข้อมือไปมันเย็นขึ้นหวาน
น้องหมาน้องหมา
ได้จ้า
น้องหมา ดูน่ารักมากเลย
โลละ 50
นี่ อันนี้ครับเป็น
แล้วก็มีฝรั่ง
ผลไม้ครับ
ที่จูไส้แดงไส้แดง80
เดินต่อครับ นี่ มีทั้งของกินของฝาก นี่พืชผักผลไม้ นี่ครับโอ้นี่สะเดานี่สะเดา สะเดา นี่น้ำพริกปลาส้ม ปลาร้า นี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็น ในเรืออีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ผัดไทยร้านผัดไทยนะครับ นี่ ร้านอยู่ในน้ำครับเนี่ย นะครับเราก็เดินดูไปเรื่อยๆนี่ร้านขนมต่างๆครับเนี่ย ร้านขนมเนี่ย โอ้ นักท่องเที่ยวก็เยอะคนเที่ยวก็เยอะ อันนี้ก็เป็นร้านหมูสะเต๊ะร้านดังอีกร้านหนึ่ง ร้านเก่านะดูคนรอครับ คนรอนานเลย เข้าคิวรอนานนี่ครับ ในเรือเลยนี่ครับเนี่ยหมูสะเต๊ะ
ได้
หมูสะเต๊ะครับเนี่ย ปิ้งกันอยู่ในเรือเลย คิวยาวเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเดิน เราเดินกันต่อครับ คนก็เยอะเดี๋ยวให้คนไปก่อน เราจะได้ไม่เกะกะเขา เรามาถ่ายนะครับเราก็เกรงใจเขาเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ ให้ดูให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่แม่ค้าชาวบ้านนี่ก็เอาเรือมานะครับ นี่เป็นตลาดน้ำตลาดน้ำจริงๆเลยที่นี่ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ นี่ แอดมินก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าร้านไหนร้านดังร้านอะไรบ้างครับแต่ก็มีเยอะมีหลายร้านนะครับ บรรยากาศ นี่อันนี้เป็นร้านยำคนก็รอคิวกันเต็มเลย นะ ครับร้านเยอะแยะ นะ ก็นี่อันนี้ร้านดังหน่อยเนี่ยอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านดัง นะครับเพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีคนเยอะนะครับเนี่ย ร้านนี้ต้องมีคิวครับเนี่ยมีคิว ต้องหยิบบัตรคิวนะครับเนี่ย ร้านนี้ร้านดังเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยว คนรอเยอะครับ ต้องมาบัตรคิวนะครับ นี่เราก็เดินไล่ไปนะครับเนี่ย มีร้านน้ำร้านกาแฟร้านของกิน นะครับซื้อแล้วก็มานั่งกินข้างบนนี่ครับซื้อแล้วก็มานั่งกินด้านบนเนี่ย นะครับ เห็นไหมจะมีร้านขนม ต่างๆร้านไหนที่คนกินเยอะๆก็แสดงว่าร้านนั้นร้านดัง ตลาดน้ำวัดตะเคียน โอ้ตรงนี้ทางตันเดี๋ยวเราเดินออก จุดอื่นก่อน เดี๋ยวเราวนออกมา ดูชายโซนอื่นบ้าง นี่อันนี้เป็นแคบหมูโอ้ทอดกันสดๆทอดกันเห็นเลย นี่ร้านนี้ก็ต้องรับบัตรคิวนี่ครับ ไส้กรอกครับนี่ โอ้นี่ครับ ไส้กรอก เดี๋ยวเราไอ้นั่นค่อยมาซื้อเนาะ นี่ โอ้นี่ก็จะเป็นร้านข้าวหลามนี่ โอ้ดูร้านข้าวหลาม ดูดิครับเนี่ยต้นไม้ก็มีขายครับเนี่ย ต้นไม้ก็มีขาย นี่ข้าวหลามนี่ข้าวหลาม โอ้ดูข้าวหลามทำกันแบบ <coughs> นี่ครับ
แน่นอน
ขออนุญาต
กัดไปแล้วแลบลิ้นได้
นี่สดสด ทำกันสดสดครับนี่ร้านข้าวหลาม
ทำลอกเลียนแบบนะ
นี่ ร้านข้าวหลามพูนแสง ครับ
โอ้โหปอนกำลังแลบลิ้นลงคลิปเลย
นี่ครับ นี่ เราก็เดินวนมาเนาะแล้วดูไปโดยรวมๆอันนี้ร้านเนยกรอบตังปอน นี่ขนมกุ้ยช่ายนี่ร้านขนมกุ้ยช่าย ร้านขนมกุ้ยช่าย อันนี้ก็ออกไปทางด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวเราเดินวนตอนนี้ก่อน นี่ มีร้านของเล่นจิปาถะ นะครับ ของฝากของเด็กๆนี่เด็กผ่านไม่ได้ครับเด็กชอบ อ๋อมีกล่องสุ่มด้วย มีกล่องสุ่มด้วยครับนี่ ครับผู้ใหญ่ก็ชอบครับ ผู้ใหญ่ก็ชอบ เนี่ยมีต้นไม้ก็มีขายครับมีทุกอย่างเลยครับเนี่ยต้นไม้ก็ยังมีขาย นี่มีดอกไม้ด้วย ครับ นี่ร้านผลไม้ปั่นน้ำกับร้านกาแฟ ก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่ โอ้ นี่อันนี้เป็นร้านเหมือนทอดมันหน่อกะลาก็มีครับนี่ นี่ ดูว่านี่ขนมไทยสิริจันทร์ ครับขนมไทยสิริจันทร์ นี่มีเยอะแยะหลากหลาย น่าจะอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับ นี่ ขนมไข่ขนมไข่กรอบสดทุกวัน นี่ มีผักก็มี โอ้นี่ขนมไทยครับขนมไทย นี่ข้าวเกรียบปากหม้อนี่ข้าวเกรียบปากหม้อครับดูครับ ข้าวเกรียบปากหม้อ โอ้ นี่ครับขนมตาลพระเจ้าเต่าวัดตะเคียน นี่ ผมมีเยอะแยะครับ เดี๋ยวเราเดินบน โอ้นี่อันนี้ นี่ ครับ นี่ทำกันเห็นเห็นครับนี่ สดสดครับ ขนมไทยโบราณตายายครับนี่ อย่าลืมแวะมานะนี่ขนมไทยโบราณตายาย นี่ดูยายทำเนี่ย นี่ทองหยิบทองหยอด นี่อันนี้เม็ดขนุนนะนี่เม็ดขนุน โอ้ ทำกันสดๆเลย นี่ โอ้อันนี้ก็เป็นผลไม้พืชผัก <coughs> ฟักแฟง นี่เราก็เดินวนมานี่เดี๋ยวเดินบนด้านบนอีกรอบ เดี๋ยวตรงนี้ก็มีร้านข้าวมันไก่นะครับ ร้านข้าวมันไก่ เมื่อกี้แอดมินก็มากินแล้วตรงนี้ข้าวมันไก่ นะครับ มีขนมจีนมีขนมครก นี่ครับ นี่ มีขนมครก โอ้โห นี่ครับ ร้านขนมครกครับเนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านน้ำ นี่ ร้านน้ำเนาะ ซื้อแล้วก็มานั่งกินครับในบรรยากาศซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงนี้นะครับ ก็จะมีบางร้านเราก็อาจจะไม่ได้เน้นไม่ได้อะไรนะครับ นี่อันนี้ขนมจีนนี่ขนมจีน เป็นขนมจีนน่ากินมาก ขนมจีนซาวน้ำ โอ้ นี่ครับเราเดินเข้ามา ซอยนี้บ้าง โอ้นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของทอดนะครับ ของทอด นี่ครับเป็นของทอด ของทอดครับเนี่ย เนี่ย หมูนี่ปลานี่ปลา หมูปลาน่ากินมากเลย นี่ครับตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียน นี่เราก็เดินวนมาตรงนี้โซนนี้ นี่ร้านยำเนี่ย ตรงนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดิน ย้อนไป ให้ดูบรรยากาศนิดนึง ครับตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ นี่ ดูครับนี่เรือ ของชาวบ้านของแม่ค้าครับ เอามาขายกันเต็มเลย นะครับอยู่ริมน้ำนะ ตลาดน้ำวัดตะเคียน บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม่ร้อนด้วยนะครับนี่อันนี้หมูสะเต๊ะเนี่ย คนยังเข้าคิวกันอยู่เลย นี่ โอ้นี่อันนี้โอ้นี่ฟักข้าวนี่ฟักข้าวนี่ โอ้สวยมากเลย นะครับเดี๋ยวเราเดินดูเดี๋ยวคนก็เยอะนะครับเนี่ย จะเปิดเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะหน่อยครับ เนี่ยเราก็เดินชมไปเรื่อย
นี่หน่อไม้นี่
ๆบรรยากาศตลาดก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ตลาดน้ำวัดตะเคียน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนไปดูจุดอื่นกันบ้าง โอ้นี่ครับอ๋อนี่ก็วนมาตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นร้านข้าวมันไก่เมื่อกี้นี้ เป็นร้านข้าวมันไก่ ครับ ก็ รวมๆก็จะประมาณนี้นะ รวมๆก็จะประมาณนี้ดีครับดูบรรยากาศ ซื้อแล้วก็มานั่งกินนะคนเยอะแยะ ก็แอดมินอาจจะ ดูไม่ครบทุกร้านไม่ได้เน้น มากมายครับนี่เราเดินย้อนออกมาแล้วนะครับ เดินย้อนออกมาแล้ว
พี่ก็ไม่คิดว่าแว่นมันจะ
นี่ครับก็จะมีทุกอย่าง มีทั้งขายของทั้งบนฝั่ง ทั้งบนบก ทั้งในน้ำในเรือนะครับ โอ้ ดูทกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ นี่ครับเดินย้อนกลับมา นี่ มีของขายมีหลายๆอย่างนะครับ บรรยากาศวัดตะเคียน ครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนี่ครับมาไหว้พระทำบุญ เสร็จแล้วก็ โอ้เดี๋ยวเราลองเดินชมด้านนู้นหน่อย เราไม่ได้เดินดูเลยด้านนู้นขายอะไรว่ามีร้านขายของ ไหนๆเดินแล้วก็เดินได้ทั่วครับนี่ นะครับ เดินชม จะได้ทั่ว ด้านบนนั่นก็เป็นร่างของปู่แย้มครับ ครับ เราได้ขึ้นไปไหว้แล้ว ขึ้นไปกราบท่านแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นจุด ที่เขาสะเดาะเคราะห์นอนโลง นี่ครับอันนี้มีของ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ นี่ เราก็พาชมทุกมุมครับของเล่น อันนี้เป็นพวกยาดม นะครับ โอ้นี่ร้านของดองนี่ของดอง นี่ร้านของดองครับ นี่ร้านของดอง ของเปรี้ยวๆ พวกแม่บ้านคุณผู้หญิงชอบนี่ของหวานครับนี่ของหวาน นะครับ โอ้ยนี่น้ำแข็งใสครับเนี่ย ถ้าใครร้อนๆนี่ครับ นี่กาแฟโบราณกาแฟเย็น มีตู้แช่ด้วย นี่ครับก็โดยรวมๆก็จะประมาณนี้ครับ นี่จุดนี้ก็จะเป็นจุด ทำบุญต่างๆนะครับถวายโลงศพ มีเสี่ยงโชคด้วย นะครับ นี่ก็ออกมานี่ก็ <coughs>
ผมว่าคือพูดเลย
ไหว้พระนะครับตรงนี้เป็นจุดไหว้พระ ครับหลวงพ่อทันใจเนี่ยกำลังบูรณะ ซ่อมแซม นะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนก็จะประมาณนี้นะ นี่ท้าวเวส ก็จะมีสองตนนะครับ ที่เป็นตนยักษ์ ตนเทวดา นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ ข้างในนู้นก็จะมีของขาย เดี๋ยวเราเดินดูนี่มีอะไรบ้าง เดินให้ทั่วนะ เดี๋ยวค่อยปิดคลิป บางร้านก็ไม่ได้เปิด บางร้านก็เปิด นะครับของกินเยอะแยะ นี่ นะครับ นี่เป็นของมงคล ก็มีทุกอย่าง นี่ของ ฝากกระเป๋าอะไรมีเยอะแยะ นะครับ วัดตะเคียนครับเนี่ยนี่วัตถุมงคลต่างๆนะครับ โหร้านนี้ปิด นี่ร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องมงคลต่างๆนะครับ
ก็ลงไป ด้านล่างได้เลยแล้วรองเท้าไม่ต้องถอดดอกไม้ทุกเทียนก็ใช้นะสำหรับการรอบโบสถ์ ลงไปแล้วเลี้ยวขวาก็บอกว่าที่ด้านล่าง
วัดตะเคียนครับวัดตะเคียนครับเดี๋ยวเราเดินออกไป
ผู้ย่างนั่งอยู่
ดูจุดอื่นกันบ้าง
เอาโบสถ์ที่ด้านล่าง
นี่อันนี้ขนมนี่ขนม ข้าวแตนนี่ข้าวแตนน้ำแตงโม น่ากินมาก ทำกันสดๆ ครับตรงนี้ก็เป็นวิหารใหม่นะครับนี่วิหารใหม่ ขึ้นไปไหว้พระได้นะครับ นี่ เราก็เดินออกมา ดูโซนนี้บ้างมีขายอะไรบ้าง
ครับลงไปขอฐานด้านล่างนะครับสำหรับรอบโบสถ์ตามท่านลงได้เลย
โอ้ตรงนี้ก็เป็น ขายน้ำลำไย
รองเท้าไม่ต้องถอดนะครับ เมื่อวานหัวหายเพราะทางขึ้นมันจะขึ้นอีกด้านหนึ่งลงไปแล้วท่านอย่าย้อนขึ้นหัวเสือนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในตัวท่านเองให้ท่านมาเดินขึ้นในด้านหัวมังกรนะครับ
นี่อันนี้เป็นเครื่องถวายสังฆทานเนาะ นี่เราก็มาเก็บดูทุกจุดทุกมุม โอ้นี่เป็นร้านข้าวโพด นี่ ก็มีจุดเช็คอินหลายๆจุดอยู่นะครับใครมาเสาร์อาทิตย์ก็ได้เลยนะครับเนี่ย ตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ นี่อันนี้ก็มี อาจจะดูดวงดูโชคเนาะ อันนี้จุดเช็คอินต่างๆ นี่ก็มีเสี่ยงโชคนะครับ นี่ก็เป็นจุดเช็คอิน ก็จะประมาณนี้นะตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับเดี๋ยวเราพาเดินมาทั่วแล้ว ครับ ร้านข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดลูกชิ้นเนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยครับ นะ นี่ครับก็ ถึงอุโบสถแล้วครับนี่ครับ ก็คลิปตลาดน้ำวัดตะเคียนก็จะประมาณนี้เท่านี้เนาะเราเดินมาก็ทั่วแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ ครับ ไหว้พระ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไหว้หลวงปู่แย้มนะครับ ลอดอุโบสถ เข้าเสือออกมังกรครับนะครับ คลิปตลาดน้ำวัดตะเคียนก็จะประมาณแค่นี้นะครับ ครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ก็เป็นกำลังใจ ให้ช่องเราด้วยนะครับ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับคลิปตลาดน้ำวัดตะเคียนก็ประมาณเท่านี้นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ ทางตลาดน้ำวัดตะเคียน เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ